สวัสดีค่ะ มาพบกับ 2jhandmade Knitting และ Crochet กันอีกครั้งนะคะ วันนี้จะมารีวิวซองใส่โทรศัพท์นะคะ หรือว่า กระเป๋าใส่โทรศัพท์ถักโครเชต์ค่ะ ใช้ไหมคอตตอนนะคะ สีเทา แล้วก็ปัก ถักเป็น love นะคะ ใช้ไหมคอตตอนสีแดง สำหรับกระดุม นะคะ จะใช้ ไหมคอตตอนในการถักนะคะทำเป็นกระดุม ใช้เทคนิคการถักแบบกระเป๋าวายูนะคะ เรามาวัดขนาดกระเป๋ากันนะคะ กระเป๋าขนาดประมาณ 11 ครึ่งนะคะ 11 เซนครึ่ง ยาวประมาณ 18 เซนนะคะ แบบนี้มีสายกระเป๋าด้วยนะคะ ใช้ก้ามปูขนาด 4 เซนนะคะ สายยาวประมาณ 100 เซน